สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูมีนะคะกุ้งย่างน้ำจิ้มแซ่บนะคะ ขนมหวานนะคะ ขนมหวานนะคะรวมมิตรเลยนะคะอันนี้จะเป็นนะคะผัดสตอไก่นะคะผัดสตอไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะเกาเหลาลูกชิ้นนะคะ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ พร้อมผักนะคะ วันนี้ก็เป็นผัดสายบัวค่ะ ผัดสายบัวนะคะ ผัดสายบัว อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะส้มตำมะม่วงนะคะพะโล้ขาหมูนะคะ แล้วก็นะคะต้มนะคะ ต้มผักกาดดองนะคะ ต้มไอ้นี่ค่ะ ไข่มดแดงค่ะ ไตปลาค่ะ อันนี้ไตปลาอร่อยนะคะปลาดุกย่างนะคะปลาดุกย่างนะคะ นี่ก็กบนะคะ กบย่างค่ะ กบย่างก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นยำนะคะยำนะคะ อันนี้ยำหมูนะคะยำหมูลาบหมูนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะข้าวราดปลาหมึกนะคะข้าวราดกะเพราปลาหมึกค่ะ อันนี้ต้มสับปะรดนะคะกระดูกหมูอ่อนสวัสดี